ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองน้ำทิพย์ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองห้าห้าแปด รวมงาน สิบ วัน เก้า คืน วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด เวลา สิบสามจุดสี่เก้า น.พิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์ดังแห่งยุคหลวงพ่อเพี้ยนแห่งวัดเกินกฐินพระครูกิตติคุณวิสุทธิ์แห่งวัดโนนหัวช้างหลวงพ่อสารันแห่งวัดดงน้อยหลวงพ่อแดงแห่งวัดหนองปลาไหลพระอธิการวุฒิกตสาโรเจ้าอาวาสแห่งวัดหนองน้ำทิพย์กลางคืนมีมหรสพสมโภชชมฟรีมากมายอาทิเช่นลิเกไทยหัวใจรักศิลป์ หมอลำกรประยุกต์คณะแม่ศรีนวล
ดีกว่าก็แค่มาก่อนนอกนั้นถูกบั่นทอนใจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครบ่แน่ใจ และบ่กล้าถาม
การแสดงวงดนตรีจากพันปจวหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จาก
วันที่ ห้า มกราคม สองห้าห้าแปด เวลา เก้าจุดสองเก้า น.พิธีตัดหวายลูกนิมิตเวลา สิบสามจุดสองเก้า น.พิธีอุปสมบทหมู่สนใจเป็นเจ้าภาพจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด แปด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก ดำเนินการจัดงานโดยชาวบ้านหนองน้ำทิพย์มหรสพชมฟรีเที่ยวงานได้บุญได้กุศลเต็มที่ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองน้ำทิพย์ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี